สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกันอีกครั้งในวิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศ วันนี้เรามานำเสนอเรื่องเทคโนโลยีอวกาศด้านการแพทย์และสุขภาพ ในการใช้ชีวิตของนักบินอวกาศต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากบนโลกทั้งในเรื่องอุณหภูมิ ความดัน แรงโน้มถ่วง และปริมาณรังสีต่างๆ ที่ผ่านเข้าสู่ร่างกาย นักวิทยาศาสตร์จึงได้มีการพัฒนาเครื่องมือต่างๆ ที่ช่วยให้นักบินอวกาศสามารถปฏิบัติภารกิจในอวกาศได้อย่างปลอดภัย ซึ่งความรู้ดังกล่าวได้นำมาประยุกต์ใช้กับมนุษย์บนโลก เช่น การพัฒนากล้อง3มิติที่มีขนาดเล็กและมีประสิทธิภาพสูงจากห้องปฏิบัติการของนาซานำมาพัฒนาเป็นกล้องส่องตรวจอวัยวะภายในของร่างกาย3มิติ หรือ 3D Endoscope ซึ่งช่วยในการผ่าตัดให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เครื่องวัดอุณหภูมิทางหู หรือ Infrared Ear Thermometer เป็นเทคโนโลยีที่ดัดแปลงมาจากเครื่องมือวัดอุณหภูมิของดาวฤกษ์และกาแล็กซีที่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับรังสีอินฟราเรด ซึ่งนำมาใช้วัดความร้อนของร่างกายที่แผ่ออกมาจากทางหู เครื่องปั๊มหัวใจเทียมขนาดเล็กพิเศษ หรือ Artificial Heart Pump เป็นการออกแบบปั๊มโดยใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของ NASA และเทคโนโลยีพลวัตของไหลจากระบบเชื้อเพลิงในยานขนส่งอวกาศ ซึ่งเป็นการจำลองการไหลของของเหลวผ่านเครื่องยนต์ เครื่องวัดรังสีอัลตราไวโอเลตหรือ UV Tracker เป็นการพัฒนาจากสารกึ่งตัวนำที่ใช้วัดค่าการแผ่รังสีอัลตราไวโอเลตของดวงอาทิตย์ที่ส่องมายังโลก เครื่องวัดรังสีอัลตราไวโอเลตนี้ทำหน้าที่ตรวจจับค่ารังสีไวโอเลตในผิวหนังให้อยู่ในระดับที่คงที่และไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนัง กล้องดิจิทัลหรือ Digital Camera ซึ่ง NASA บันทึกภาพยานอวกาศบนผิวดวงจันทร์ได้โดยใช้ระบบดิจิทัล ในปัจจุบันมีการใช้กล้องชนิดนี้อย่างแพร่หลาย กล้องอินฟราเรดเป็นกล้องที่ใช้ถ่ายภาพในที่มืดโดยการตรวจสอบความร้อนของวัตถุ เป็นการพัฒนามาจากการถ่ายภาพการจุดระเบิดของเชื้อเพลิงในจรวด ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศในด้านต่างๆ มีความสำคัญกับมนุษย์ และนำมาใช้พัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งในอนาคตยังมีเทคโนโลยีอวกาศอีกมากมายที่รอการค้นพบและพัฒนาจากนักวิทยาศาสตร์ เป็นยังไงกันบ้างคะกับความรู้ที่เรานำมาเสนอในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย